ไหนไม่เห็นมีใครมาเลย
ลำน้อย
เฮ้ย ฮัลโหลครับป้าอันนี้หมาไม้อีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ใครเหรอ
ไม่
ใครเนี่ย แล้วมาอยู่กับ พ่อพี่ได้ไง
มาอยู่กับพ่อพี่เหรอคะ
ฮะอะไรนะ
มาอยู่อะไรกับป้าพี่เนี่ยเราเป็นอะไรกับป้าว่ามีตังค์150,000ในตัวเหรอ
เอาเลย
ฮะ
ฮะ
ฮะ ไปต่อหน้าต่อตา ใครว่าเมื่อกี้
มาแลนดิ
น้องไอ้นี่น้องไอ้นี่น้องน่ารักไอ้เพนด้าหรืออะไรลูกพี่คีระ
ไหนวะมันมาเอ้ยมันไม่มาสักทีวะเฮ้ย
มันมองโบเราจัดเลยนะ ไม่ใช่หย่อยครับ
มาเดียวนี่คือเพื่อนเราได้ยินไหมเพื่อนเราสลบหรือว่ายัง
กรรมมันได้ยินหมดไม่เกี่ยวจะสลบหรือไม่สลบ
มาละ
มันมาแล้วหนึ่งคนมันมาแล้วหนึ่งคน
ของพี่แผนเรื่องอะไรนะ
ที่มันเอาศพไปให้หมอชุบก่อนทั้งที่มันยังเล่นไม่จบ
ให้เอาศพให้หมอชุบก่อนให้ศพใครอ่ะ
เอาศพดีเอ็มเอให้เขาไงแล้วบอกว่าชุบอ่ะมันเลยเสียรูปหมดเลย3 ล้าน มันไปก่อนเพราะเรายัง
ก็เหรอครับเหลือกันอยู่แค่นี้เหรอ
ที่เหลือแยกย้ายไปฟาร์มครับ ไอ้ต้องเรียกมาทั้งหมดเลยไหมหรือว่าคุยกัน
ไม่ต้องนะเอาคนคุยได้ครับ
ที่อยู่ได้ที่คุยได้ครับมา
ได้ครับได้ เดี๋ยวรอไอ้ร่อนมาอีกคนหนึ่งครับ
<laughs> รอพี่ไอ้ร่อนก่อน
เหลืองอะนะ
เดี๋ยวกูเป็นพล sniper ข้างบนเองโอเคไหมถ้ามันตุกติกกูยิงมึงซ้ำตุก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 
ตาคุยตึงๆเลยนะ
ขอตึงๆให้
มึงเรียกให้มาหมดเลย
เอางี้มึง
เรียกให้มันหมดดิ
มึงคิดซะว่าวันนี้เป็นวันที่มึง
เข้าบอดี้จิลาบอกเข้าบอบอกว่าจะเพิ่งคุย
เป็นวันที่มึงกระชับมิตรภาพอ่ะ
อย่าเพิ่งคุยเรียกมันมาก่อน
จะเปิดเลยเหรอ น่ากลัว
ยังไงเล่นกับพวกนี้ผมว่าสนุกอยู่ละรู้จักกันเล่นกันสนุกอยู่ละ โอ้ไม่ได้ยินว่ะอยากฟังว่ะใจก็อยาก ถือปืนรอ cover เพื่อน
แล้วมันเสีย timing พวกผมด้วยครับศพ พวกผมอะ
คนไหนอะ สีผม
เนี่ยผมถึงบอกไงว่ามันต้องเรียกมาให้หมดอะผม ชี้คนไม่ได้
คนเขาฟาร์ม
มันไปพักกันแล้วไง หมด loop แล้วเลยสั่งมันไปพัก
เอ้ ไม้เดียวอ่ะรู้แล้วว่าคนไหนแล้วก็ส่วนคนที่ดึงศพอ่ะใช่จุด10ไหม
ใช่จุด10ไหมพี่แบงค์คนดึงศพ
ไม่ลานิโค
ลานิโค
พี่จำสีผมได้ไหมล่ะเดี๋ยวผมตามตัวให้จำสีผมได้
อีโคบ้านเราใช่ไหม
จำที่ผมได้ปะ
เราจุดเดียวกันใช่ไหม
ปั๊มเตเดียมอะ
ปั๊มเตเดียมอ่ะ
โอเค
อีโคเราเล่นตอนไหนวะพี่
อีโคลูป ก่อนไหม ก่อนเพราะว่าลูปเมื่อกี้ LK ไม่ได้ไปเล่นไง ใช่ไหม
หรือเมื่อกี้ก็ไปนะแต่อาจจะไม่ได้ชนกันหรือเปล่า
แทงกู
น่าใช่
ไม่ได้ชน
ได้โปรดละแล้วก็คุยกันน่ะเรื่องหลังประมูลน่ะไอ้เหี้ย
จะลูปที่แล้วมีใครบ้างวะ
ลูปที่เราก็เราไง มีเนี่ยเราสามคนมีเรียวมีแล้วก็อีกคนหนึ่งใครอะไอ้บูวะ
อันนี้เรื่องที่สองนะพี่คือเรื่องอุ้มศพ
เรื่องที่สองอุ้มศพ
เรื่องที่สามก็คือเล่นร้านอ่ะร้านยังไม่จบใช่ไหมแต่ว่าฝั่งรีเฟกอ่ะอุ้มไดมอนด์เฮดเพื่อแบบไปให้หมอชุบครับก็คือมันเสียลูปพวกผมหมดเลยอ่ะ
อุ้มแม่หมอบอกหมอชุบเลยด้วย
ใครวะ
จะท็อปยูเหตุการณ์นั้นอะ
ไม่ผมว่าไอ้เรื่องอุ้มมันนั้นอ่ะมันอาจจะดีลกันมาก่อนแล้วแบบ ถ้าผมตายแล้วอุ้มให้หมอชุบหน่อยนะครับเหมือนเวลาแบบผมไปเล่นธนาคารไปเล่นอะไรผมก็บอกโอเคว่าถ้าผมตายแล้วชุบให้หน่อยนะครับ
แต่ถ้ามันมี
ไม่แล้วมันเสียผลประโยชน์หรือเปล่า
ถ้ามันมีแค่เราสองแก๊งมันไม่เป็นไรไงครับแต่ว่า
มันจะเสียยังไงเพราะมันก็ชนกันหนึ่งหนึ่ง
มันเสียยังไงใช่ไหมเขาชุบไปก่อนแล้วเขาไปกดร้านอื่นต่อ
อันนี้มึงฟังร้านนั้นอ่ะมี6แก๊ง RF เล่นกับ DMH นี่เล่นกับแก๊งอีกแก๊งหนึ่งแล้วก็ต้องรอไปเจออีกแก๊งหนึ่งอีก แต่ RF อุ้มไม่ให้ DMH ชุบ
ไม่ ถ้าเป็นแก๊งชุบกันเองอ่ะอันเนี้ยไม่หรอกแต่กูงงว่ามึง อุ้มศพ
ไปให้หมอชุบ
หมอชุบใช่อันนี้หมอชุบนะอันนี้หมอชุบนะ
ไม่อันเนี้ยเรื่องเนี้ยไม่รู้แต่ว่าไอ้เรื่องหมอชุบเนี่ยมันไม่สมควรนะถ้าในมุมมองผมมองว่ามัน
ใช่ครับใช่
มึงนึกภาพนะตอนนั้นอ่ะร้านกดอยู่ทั้งหมด4ร้านพวกกูเล่นอยู่ร้านนั้น
มันเสีย timing ร้านอันเนี้ยเข้าใจอยู่
เข้าใจแล้วมันมี3เรื่องใช่ไหมทั้งหมด
ประมาณนี้
แล้วไอ้ที่สองที่ว่าไปอุ้มศพตอนจังหวะจะชุบอ่ะใครอ่ะ
ผมไม่ชัวร์เลยว่าใคร
น่าจะหัวสีน้ำตาลหรือเปล่า
เด็กในบอลเด็กตามเด็กในบอล
ถ้าหัวสีน้ำตาลเคยเลียว ร้านนั้น
ไม่ไอเลียวมันเล่นแต่ปืนพี่
ใช่ ใช่
ไอไฟน้ำ
คนที่นั่นแหละอุ้มแย่งไป
คนที่ถือ MK2 ไหม
ใช่ MK2
กูเห็นอยู่
เดียว
ร้านนั้นไอรอนก็เล่นอยู่ไม่ใช่เหรอ
เล่นไม่แต่ผมไม่เห็น
หลังปะมูล
ใช่ไม่เห็นเหมือนกันคนละมุม
ก็คือตรงนั้นอ่ะไม่มีน้องเองเลยมีแต่ เพื่อนพวกพี่
อ๋อพี่รอน
แล้วมันแย่ง
แล้วพี่
แย่งออกไปจากมือ
ช็อตนั้นได้ยินว่าให้ขอโทษหรือว่าอะไรไม่รู้อะได้ยินในวอย
สรุปง่ายๆเลยพี่เรื่องสองเรื่องแรกอะมันก็ยังพอแบบปล่อยผ่านได้แต่เรื่องที่สาม
เรื่องสามใหญ่
ดูหนักอยู่
ไม่แล้วพี่ท็อปอยู่ด้วยเหรอร้านนั้นอ่ะ
อยู่
ทำไมเขาถึงให้อุ้มไปวะ
ให้เรียกรีเฟกไหมเนี่ยมันโทรมาถาม
กูคุยกันอยู่หน้าแลน
เรื่อง
นั่นแหละเหรอ
สองเอาอย่างนี้
ไม่ผมไม่
เรื่องแรกกับ
ไปหาตัวมาแล้ว
เรื่องสองอะเรื่องแรกกับเรื่องสองเป็นว่าผมขอโทษแทนน้องมันแล้วนะครับ ขอโทษแทนน้องมันเพราะว่าน้องมันรับผมสั่งพักไปแล้ว งานร้านอะตีงานร้าน แต่เรื่องที่สามเนี่ยเดี๋ยวผมไปขอไปคุยกับพี่ท็อปก่อนได้ไหมเพราะว่ามันมีพี่ท็อปอยู่เดี๋ยวขอไปฟังมุมพี่ท็อปก่อนได้ไหมเรื่องสามอะ
พี่ท็อปเขาหาตัวอยู่นี่ ใช่
ให้ท็อปไปหาตัวแล้ว
แต่ทำไมเรื่องนี้พวกกูไม่รู้วะ
เรื่องนี้ไม่รู้เลยนะเพราะว่าถ้ากูอยู่กูก็ไม่ให้ทำเหมือนกันเพราะว่ามันดู
มันดูน่าเกลียดนะ
ใช่มันดูน่าเกลียดถ้าว่ากูโดนถ้าไอ้ศิลาเอาง่ายๆถ้าเป็นแก๊งกูโดนกูก็ไม่โอเค
ก็ไม่พอใจถูกไหมพี่นั่นแหละ
ยังสงสัยอยู่ว่าร้านนั้นอ่ะพี่ท็อปอยู่ทำไมพวกกูไม่รู้วะ
เดี๋ยวเรื่องสามเรื่องสาม
ตอนนั้นอ่ะจ่าท็อปอ่ะมันขับรถออกไปร้านอื่นแล้ว
อ๋อ
แล้วไอ้เด็กคนนั้นอ่ะมันก็เหมือนอุ้มไปแล้วก็หมอชุบแล้วครับหมอชุบแล้วครับแล้วกูวิ่งไปบอกว่า
ไม่ควร มันเสียลูก
ไม่ควร
หมออย่าเพิ่งชุบแต่มันชุบไปแล้วไงชุบ area มัน cancel ไม่ได้การนั่นแหละและอีกอย่างหนึ่งหมอคนนั้นอ่ะเป็นหมอใหม่
ไม่รู้
ไม่รู้เรื่อง
หมอไม่รู้เรื่องมันก็ไม่ได้ผิดที่หมอหรอก
ไม่เรามันผิดที่รีเฟกเนี่ยแหละไปบอกให้หมอชุบ
ใช่ จริงๆหมอต้องรอร้านจบก่อนหรอเขาชุบ
คือตอนนี้พี่ท็อปอ่ะเขาไปอบรม2 วันไม่อยู่ ก็คือก็ต้องไปหาตัวมาพรุ่งนี้หาตัวมาให้ว่าใครเป็นคนแบบบอกให้ อันนี้มันวันไหนอะวันที่เท่าไหร่
วันนี้
วันนี้แหละ
ตอนช่วงเย็นๆสัก 3-4 โมงประมาณนี้เนาะ
ช่วงเย็น
อ๋อพี่ท็อปมาเล่นเหรอช่วงเย็นอ่ะ
มา
3-4 โมงเหรอ
มาร้านตึกปูนมาร้านตึกปูน
ไม่ต้องกูมีรูปอยู่กูหาเวลาแป๊บ
ดู
ส่งมาหน่อยพี่แผน2207
4 โมงเย็น ตอน4 โมงเย็น ไม่รูปกลัวรูปถ่ายหมอ
รูปถ่ายหมอ
ที่หมอชุบใช่ไหมที่บอกให้เข้าวิ่งไปหาหมอใช่ไหม
กูไปถ่ายทะเบียนรถหมอไว้
คนเข้าเมืองคนเข้าเมือง
โอเค
แก๊งลัน
ไม่เราเห็นไหมว่าใครเป็นคนไปบอกหัวสีอะไรอ่ะจะได้ตามง่ายๆหน่อย
แต่มันติดแบบแก๊งแม่งเสือกสนิทกันเนี่ยเฮียมันหาต้องไปขอเล่นนะผมว่าต้อง
ไม่ได้
ขอเล่น
เองต้องไปถามน้องในแก๊งเองว่ามันช่วงเวลาเนี่ย
ไม่ผมจะถามพี่เพื่อที่จะให้มันหาง่ายมากขึ้นไงเดี๋ยวแต่ยังไงผมก็ต้องหาตัวอยู่แล้ว
พี่หลงเล่นป่าวะร้านนั้นอ่ะ
เล่น
ถ้าเล่นก็หาจากของพี่หลงอ่ะจบ เพราะว่าพี่หลงไอ้นี่อยู่นี่ตอนนั้น
ช่วงประมาณไหนช่วงบ่ายๆ
4 โมงเย็น 4 โมงเย็นเลย
เย็น
เนี่ยรูปกูถ่ายตอน4:11อ่ะ
เอ้ยแกเล่นเปล่าวะ
อ๋อร้านที่มันมีหกแก๊งปะหก แปดแก๊งปะมัน
ร้านตึกปูนอะร้านอยู่ร้านตึกปูนอะจำได้ว่าร้านตึกปูนอะ
ที่มันเยอะๆอะ ร้านซ่อม400ใช่ไหม
ใช่
โอเค เดี๋ยวไปหาให้ ก็สองเรื่องแรกก็ขอโทษแทนน้องมันด้วยที่มันทำไปอ่ะ ตามนี้
พี่วาว่าไงอ่ะพี่วาเป็นคนโดนอ่ะ พี่วา
มึงอุ้มใครเนี่ย
คุยเลยมึงคุยไปเลย
ดูแล้ว
เอาเป็นงี้แล้วกันพี่งั้นไปหาคนต้นเรื่องสามมาก่อนก็ได้พี่เรื่องหนึ่งเรื่องสองมันปล่อยผ่านให้ได้อยู่ละเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันก็ได้
เดี๋ยวกูไปหาคน ไม่กูต้องหาอยู่แล้วกูต้องด่ามันอยู่แล้วว่ามันไม่สมควรทำเว้ยแบบนั้นนะ
ไอ้สองเรื่องแรกกระดาบแล้วในวอ
สองเรื่อง
เห็นมันคุยกันอยู่
สองคนแรกกูพูดไปแล้ว มีเรื่องไปพูดแบบนั้นแล้วก็ อุ้มศพ ด่าไปแล้วสองเรื่องแรกอ่ะ
โอเคพี่น่าจะมีประมาณนี้แหละ
เดี๋ยวไปอันนี้มาให้เดี๋ยว
เนี่ยเดี๋ยวเรื่องสามหาให้อย่างนี้เลย
เดี๋ยวหาให้แล้ว
จบ
เร็วสุดน่าจะเป็นพรุ่งนี้อะพรุ่งนี้ น่าจะพรุ่งนี้อะเพราะว่าส่วนมากมันไปนอนกันหมดแล้วไง เดี๋ยวพรุ่งนี้มาบอกว่าใครเดี๋ยวเอามาคุยให้พรุ่งนี้
ได้ครับได้
โอเค thank you thank you ศิลาเนาะ
ไปรีเฟกอีกแล้ว
ครับผมครับ
ครับเจอกันครับ ยากกว่าผมว่ายังไงพอมันเป็นแก๊งที่มันรู้จักสนิทกันอ่ะ
คุยยาก
มันหาเรื่องเล่นยากเว้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรื่องนั้นเดี๋ยวเล่นสัก50ใบอ่ะ
มึงคุยกับมันว่าไง
ไม่ถึงมึงคุยอ่ะมันดีแล้วเว้ยถึงจะได้ตีไม่ตีอ่ะมันดีแล้วที่มึงมาคุยอ่ะ
อันนี้เล่นได้เว้ยเอาสัก50ใบก็ได้ แล้วก็เราจะได้ซื้อ
มันคือ40เว้ยขั้นต่ำเรื่องอย่างเงี้ยมันคือ
เออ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 น่าสนใจนะเพราะเราได้ซื้อ EP เก็บไว้ด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
เออเออ
สัก50ใบสัก 2M อะไรงี้ก็ไม่น่าเกลียดไอ้เหี้ย
อืมเล่น
กลุ่มอะนะ
เล่นไปซื้อ EP เก็บ
มึงฟังกูนะมึงฟังกูนะคนเขาจะมองว่าเราแบบพอเรามีเรื่องกันไม่เห็นตีกันเลยไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ไอ้เหี้ย
ไหนไอ้เฮียไหนไอ้แก๊งเฮียไหนสงสัยก็ที่ไอ้เฮียแก๊งเฮียนั่นแหละ
หมายถึงหลายๆแก๊งอะเขามองเข้ามา
เกี่ยวหรอกถ้าเราจะไม่ตี
ไปแจ้งเรื่องสภาไว้มันจะได้ไม่นี่
มีเรื่องอะไรกัน ไอ้รีเฟกเขา บัฟในร้านแล้วก็แบบดึงศพออกจากมืออะไรเงี้ย
เปิดกระเป๋าไม่ได้ละไอ้เหี้ย
ตอนจะชุบ แล้วก็เรื่องเล่นร้าน เล่นร้านร้านร้านหนึ่งตีกันหกแก๊งใช่ไหมแล้วรีเฟกอ่ะให้ตีกับเดมอนเฮดเสร็จแล้วแล้วก็เอาศพเดมอนเฮดไปให้หมอชุบ ทางที่แบบร้านยังไม่จบแล้วคนอื่นยังเล่นกันอยู่อ่ะประมาณหกแก๊งอ่ะแล้วทีเนี้ยเดมอนเฮดมันก็ไปกดร้านอื่นได้ loop ร้านอื่น เราเหมือนแบบเราเสียผลประโยชน์ ประมาณนั้นนะ
ที่เราคุยนี่คือจะล่ำนะ
หลังประมูลนะ
เออแล้วไม่
หลังประมูลอยู่แล้วพี่ท็อปมาหลังประมูล
ไอ้เหี้ยกูก็นึกว่าจะเรียกมาเคลียร์เฉย
ที่จะล่ำเพราะว่า
ซื้อของ
เออ
ชุบองชุบออยนะ
ใช่ใช่พี่จะซื้อของอย่างอื่นด้วย
ของก็เนี่ยจะเตรียมของไว้เล่นใหญ่ๆดีกว่า